ปังที่สุดคุณภัทรียาจาดป้อม เอส ทู เอส Brand คว้ารางวัลแห่งปี Brand Top Award สองพันยี่สิบสาม ถือเป็นอีกหนึ่งงานมอบรางวัลคุณภาพแห่งปีที่หลายคนรอคอยสำหรับรางวัลแห่งปีสุดยอดธุรกิจผลิตภัณฑ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ Brand Top Award สองพันยี่สิบสาม ที่จัดโดยสหชมรมร่วมพัฒนาไทย ที่ได้ร่วมกับสมาคมธุรกิจอาเซียนจัดขึ้น เพื่อมอบให้กับนักธุรกิจนักบริหารและเจ้าของแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจ และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล ซึ่งจัดไปเมื่อวันที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมาโดยมีพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี ณ โรงแรมอมรีดอนเมืองแอร์พอร์ตค่ะ และอีกหนึ่งในนักธุรกิจนักบริหารที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก และพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลดังกล่าวคือ คุณภัทรียาจาดป้อม เจ้าของ เอส ทู เอส Brand บริษัท วี แอล เอส Skincare จำกัด ที่ได้เปิดตัวสินค้าใหม่ในกลุ่มสกินแคร์ทั้งหน้าและผิวด้วย cushion gift และโลชั่นวิตซีสุดเข้มข้น ตอบโจทย์ให้คุณลูกค้าทุกท่านที่รักในการดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดค่ะ
ค่ะก็ ส้มนะคะเป็นเจ้าของแบรนด์ เอ ทู เอส Brand ค่ะจำหน่ายพวกผลิตภัณฑ์นะคะเกี่ยวกับอาหารเสริมนะคะเป็นบำรุงผิวแล้วก็บำรุงร่างกายค่ะ
เห็นว่าวันนี้เป็นปีครั้งที่เจ็ดที่มารับรางวัลรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ปีนี้นะคะเป็นปีที่เจ็ดแล้วนะคะที่ส้มได้รับรางวัลนะคะก็อยู่ตรงนี้มาเจ็ดปีแล้วค่ะจะก้าวเข้าสู่ปีที่แปดก็อยากจะบอกว่า เอ ทู เอส Brand นะคะมีมีเรื่องราวดีๆมาอัปเดตนะคะสำหรับก้าวเข้าสู่ปีที่แปดเราก็พัฒนาไปในส่วนของเพิ่มเติมมาก็คือเป็นสกินแคร์นะคะสกินแคร์ก็แตกลายออกมาจากอาหารเสริมนะคะก็จะเป็นกลุ่มดูแลผิวนะคะดูแลใบหน้ากันแล้วค่ะเป็นกลุ่มเครื่องสำอางค่ะ
ตอนนี้แบรนด์ของเรามีผลิตภัณฑ์กี่ตัวคะ
ตอนนี้นะคะมีมากกว่าสิบตัวแล้วค่ะ
ตัวไหนที่มันขายดีที่สุดอะคะ
ถ้าเป็นแบบว่าตัวขายดีตัวปังของเราเลยก็จะเป็นกลุ่มอ่าประเภทของ ดีท็อกซ์ นะคะ ดีท็อกซ์ แล้วก็เป็นประเภทของวิซีดูแลผิวพวกคอลลาเจนค่ะ
อย่างก้าวสู่ปีที่แปดจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคบ้างไหมคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เปิดตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอ่าสกินแคร์ของเรานะคะก็จะเป็นตัว cushion ค่ะ cushion ที่แบบเนื้อไม่ธรรมดามากๆนะคะแบบกล้าพูดเลยว่าเทียบเท่า counter brand ค่ะ
ทำไมเราถึงมาเลือกจับธุรกิจสกินแคร์คะเพราะปกติเราทำพวกอาหารเสริมใช่ไหม
ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะเราอยู่ตรงนี้มานานมากๆนะคะก็ เราทราบค่ะว่าผู้บริโภคเนี่ยในยุคนี้เนี่ยต้องการอะไรนะคะก็ ตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่าตัวตัวสกินแคร์นะคะที่ได้ทำมาไม่ว่าจะเป็นดูแลหน้าดูแลผิวนะคะ เราทำมาตอบโจทย์สำหรับคนเร่งรีบค่ะ ในยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างต้องรวดเร็วไปหมดนะคะ ก็คือของเราเนี่ยตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นดูแลใบหน้า ดูแลผิวพรรณคือปีหน้าเนี่ยนะคะ คือบุกตลาดนี้เต็มที่ค่ะ
cushion ของเราแตกต่างจาก cushion ในท้องตลาดยังไงบ้างคะ
อ่า cushion กีฟของเรานะคะก็แตกต่างมากๆนะคะ เพราะว่าเราอ่ามีการพัฒนาสูตรนะคะ ให้เทียบเท่ากับเนื้อของกล้าพูดเลยว่าเทียบเท่าเนื้อของ counter brand ค่ะ
แต่ในราคาที่ทุกคนสามารถ
แต่ในราคาที่ผู้บริโภคเนี่ยได้ในราคาย่อมเยาแล้วก็คุ้มค่าที่สุดค่ะ
ตอนนี้มีวางจำหน่ายหรือว่ามีตัวแทนจำหน่ายอะไรยังไงบ้างคะ
ตอนนี้นะคะเราเปิดตัวกันมาได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ ก็เริ่มรับตัวแทนจำหน่ายนะคะ เป็นเป็นในกลุ่มของสกินแคร์ไม่ว่าจะเป็นตัว cushion หรือว่าจะเป็นตัวโลชั่นทาผิวนะคะ ก็เปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั้งในแล้วต่างประเทศค่ะ ทั้งแบบสต็อกแล้วก็ไม่สต็อกสินค้านะคะ
หนึ่งเดือนที่ผ่านมา feedback เป็นยังไงบ้างคะหลังจากเปิดตัว
ตอนนี้ feedback ดีมากนะคะ ก็คือลูกค้าเนี่ยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ บอกว่าตัว cushion แล้วตัวโลชั่นเรานะคะ คือทาแล้วเห็นผลมากๆ แล้วก็เห็นผลไวค่ะ แล้วระหว่างวันนะคะ ก็ไม่ไม่หนักหน้าค่ะ
ถ้าสมมุติว่าใครสนใจสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ไหนช่องทางไหนบ้างคะ
อ่าสามารถทักมาได้เลยนะคะที่ ไลน์ แอดนะคะ แอท เอส ทู เอส Brand นะคะ หรือว่าทางตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยค่ะค่ะ ก็ถ้าเกิดใครนะคะที่อ่าใช้กันแดดตัวไหนอยู่ หรือว่ารองพื้นตัวไหนอยู่ หรือว่าใช้โลชั่นทาผิวตัวไหนอยู่แล้วไม่ถูกใจนะคะ วันนี้นะคะ เอส ทู เอส Brand นะคะทำสินค้ามาตอบโจทย์ให้กับกลุ่มลูกค้านะคะ ที่มองหาผลิตภัณฑ์ดูแลตัวเอง ในยุคของแบบในยุคเร่งรีบ แล้วก็ยุคที่ผู้บริโภคเนี่ยได้ผลประโยชน์ตอนนี้คือแบบว่าผู้บริโภคเนี่ยคุ้มค่ามากๆนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ เพราะว่า เอส ทู เอส Brand ทำมานะคะ เพื่อผู้บริโภคโดยเฉพาะค่ะ